ใครที่กำลังมองหาร้านจำหน่าย ไอ ดี Pass ขอแนะนำร้าน Easy Farm มีบริการกด game pass และจำหน่าย ไอ ดี Pass map ต่างๆ เช่น map Anime Adventure map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Champion Simulator นะครับเราจะมาพูดถึงการปั้น ไอ ดี เอ่อ ปั้น ไอ ดี หรอ ปั้นทีมแล้วกัน พี่จะเรียกว่าปั้นทีมแล้วกัน เพราะว่าอ่าวิธีนี้จะไม่ใช่การปั้น ไอ ดี ที่จะทำให้ ไอ ดี เราโหดขึ้นนะครับ แต่จะทำให้เราเล่นสบายมากขึ้นนั่นเองนะครับอ่าวิธีนี้ก็จะเป็นวิธีความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ที่มาจากความคิดเห็นส่วนตัวของพี่นะครับ ใครคิดเห็นยังไงก็เรื่องของคุณนะครับ ไปฟาร์มตามที่ตัวเองชอบได้เลยนะครับ แต่อันนี้ก็จะเป็นสไตล์การเอ่อการแบบอยากสบายอ่าเป็นเป็นเป็นสายขี้เกียจในอนาคตนะครับ เพราะว่าอ่าที่พี่จะมาสอนในวันนี้ก็คือการทำทีมให้เราสบายในอนาคตนั่นเองนะครับ แต่ว่าข้อดีของมันก็คือถ้าเราสุ่มได้ part ดีๆเราก็จะเอาตัวนั้นมาใช้ได้ด้วยเหมือนกันนั่นเองเนาะอย่างแรกนะครับ ระบบเกมที่ควรรู้ก่อนที่จะดูคลิปนี้นะครับอ่ะก็ ก่อนที่ดูคลิปนี้คืออะไรวะก่อนที่จะปั้นทีมหรือปั้น ไอ ดี เอาจริงพี่ก็พูดไปถึงไปแล้วเนาะเรื่องระบบ quest นะครับ อันนั้นพี่จะพูดถึงการเจาะรูตัวละครหรือว่าไม่ใช่เจาะรูสิการ Ascension ตัวละครหรือทำดาวนั่นเองนะครับ ตัวละครใน map นี้ตอนนี้ยังมีทั้งหมด สอง ดาวนะครับ ก็คือจะเป็นการเพิ่ม damage อ่าหนึ่งดาวก็จะเป็นการเพิ่ม damage ประมาณน่าจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือเปล่านะครับ หรือว่าครึ่งหนึ่งของ damage ตัวละครก็ไม่รู้นะครับ ส่วนดาวที่สองเนี่ยจะเป็น part ช่อง สองนั่นเองเนาะอ่านี่เลยนะครับ วิธีการ Ascension ก็ง่ายๆเอาตัวมาย่อยนะครับ ตัวพวกนี้เวลาเราย่อยเราจะได้เป็น Essence มานะครับ Essence อ่าเป็น Essence แบบนี้นะครับ Essence แบบนี้เลยนี่เลยนะครับ แล้วก็ตัวที่เราใช้ใน คลิปนี้ก็คือ Mystic ล้วนเท่านั้นนะครับ จะไม่ใช้พวกตัวอื่น เพราะว่ามันจะไม่สามารถทำ Ascension สอง หรือว่าทำ part ช่อง สอง ได้นั่นเองนะครับนี่เลยประมาณนี้เนาะอ่ะพอเราย่อยเสร็จแล้วเราก็มาเลือกตัวละครที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ใส่มันต้องใช้ตัวละครที่เหมือนกันอีกหนึ่งตัวเนาะอ่ะส่วน Ascension สอง เนี่ยจะต้องใช้ตัวละครทั้งหมด สอง ตัวนะครับ แล้วก็เป็นตัว หนึ่ง ดาว หนึ่ง ตัวนั่นเองนะครับ แล้วก็ใช้เป็นเจ้าอ่า Essence นะครับ ทั้งหมด ห้าสิบ อันเนาะถึงจะเจาะตัวละครได้อ่ะแค่นี้เนาะประมาณนี้พี่จะพูดถึงแค่นี้แล้วกันนะครับสั้นๆง่ายๆไม่ลงลึกนะครับ อ่าหลังจากที่เราทำได้แล้วนะครับอ่าส่วนตัวพี่จะแนะนำนะครับ ใครที่ปลดถึงด่านท้ายทำ Ascension ได้แล้ว พี่จะแนะนำให้เราฟาร์มเงินในด่านท้ายๆไปก่อนนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ฟาร์มเงินในสุ่มตัวด่านท้ายๆให้ได้เซนิสึสักตัวหนึ่งนะครับ ไม่จำเป็นต้องทำเป็นเจาะรูแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็พอเราได้มาแล้วเราก็ย้อนมาโลกแรกได้เลยนะครับสำหรับการทำพวกนี้พี่จะแนะนำให้เราย้อนมาโลกแรกแล้วก็สุ่มหา Mythic โลกแรกยาวๆไปได้เลยนะครับเพราะว่า Mythic ในแต่ละระดับนะครับ ไม่ว่าจะด่านท้ายด่านไหนก็ตามแต่จะย่อยได้ Essence นะครับ ทั้งหมดตัวละห้าอันนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นก็แนะนำให้มาสุ่มในด่านที่มันมี rate ออกเยอะที่สุดจะได้ทำทีมแบบนี้เร็วๆนะครับ เราจะได้เป็นเอ่อเป็นสบายได้เร็วๆนั่นเองนะครับนี่เลยประมาณนี้เนาะแล้วก็สุ่มๆไปเรื่อยๆนะครับ จนได้ตัวครบนะครับ การทำตัวละคร Mythic สองดาวนะครับ สักหนึ่งตัวจะใช้ตัวประมาณ น่าจะ สิบห้า ตัวนะครับก็ไม่รู้เกินหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันจะต้องย่อยทั้งหมด สิบ ตัวถึงจะได้เจ้า essence ทั้งหมด ห้าสิบ อันเนาะแล้วก็ใช้ตัวละครอีก สอง ตัวนะครับอ่ะนี่เนาะประมาณนี้ ถ้าไม่รวมตัวที่เราจะทำให้เป็น สอง ดาวเนี่ยน่าจะประมาณ สิบห้า ตัวหรือเปล่านะครับก็ลองคิดดูเอาเนาะย่อยห้าย่อย สิบ ตัวนะครับย่อย สิบ ตัวนะแล้วก็ใช้ตัวอัพอีก สาม ตัวที่ไม่ใช่ตัวย่อยนะครับก็คือทำดาวนั่นเองแล้วก็ใช้ตัวหลักเราอีก หนึ่ง ตัวนั่นเองก็ สิบสี่ ตัวนะครับเออเนาะไม่ใช่ สิบห้า สิอ่ะโอเคประมาณนี้หลังจากที่เราสุ่มได้แล้วอ่ะเอามาไปย่อยนะครับแล้วก็เจาะรูแบบนี้ก็ให้เราไป reparts นะครับ reparts ตัวนี้เดี๋ยวก่อนพี่จะพูดถึงก่อนที่จะไป reparts เดี๋ยวจะพูดถึงวิธีการฟาร์มสำหรับอ่าหิน drop นะครับอ่าจริงพี่ทำคลิปนี้ไปนานแล้วนะครับก็ว่าจะลงแต่ว่าอ่ามันปรับ patch มาเรื่อยๆจนตอนนี้มันปรับ nerf แล้วนะครับไม่สามารถฟาร์มในโหมดอ่าในไม่ใช่พูดผิดพี่พูดของพี่ไปเนี่ยมันจะไม่สามารถฟาร์ม shard ใน raid ธรรมดาได้แล้วนะครับไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะครับไม่รู้ว่า bug หรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้เซิร์ฟพี่มันยังทำไม่ได้แต่ว่าก่อนหน้านี้มันทำได้นะครับไม่ว่าจะลงระดับอะไรเนี่ย shard ที่เราจะได้เนี่ยมันก็จะไม่ต่างกันมากนะครับมันก็จะได้อาจจะน้อยกว่ากันนิดหน่อยนะครับแต่ตอนนี้ ต้องลง hard เท่านั้นนะครับจากที่ลงไปคลิปที่พี่ลองลองทดสอบไปนะครับ พี่ก็งงเหมือนกันว่าเห็นไหมนี่มันไม่ drop แล้วนะครับก่อนนี้ลงอะไรก็ได้ shard นะครับแต่ตอนนี้เหมือนจะต้องลง hard อย่างเดียวพี่ก็เลยงงว่าเอ๊ะสรุปยังไงกันแน่นะครับก็น่าจะต้องลง hard อย่างเดียวเนาะตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ยังลง hard ไม่ไหวก็พี่แนะนำให้เราไปทำทีมให้ลง hard ไหวก่อนนะครับ อ่ะสำหรับวิธีการทำทีมให้ลง hard ไหวก็คืออย่างที่บอกเลยคือให้เราไปฟาร์มด่านท้ายก่อนอ่าที่พี่แนะนำเลยนะครับที่ให้ไปเล่นด่านท้ายก่อนเพราะว่าเราจะต้องมาลง raid ด่าน hard นั่นเองนะครับอ่าส่วนอ่า hard ด่านอ่า hard raid นะครับพี่ไม่แน่ใจเรื่อง ดี พี ซี ดี พี เอส นะเพราะว่าไม่แน่ใจว่ามันดูยังไงในนี้ก็ไม่มีบอกนะครับตรงนี้เนาะแล้วก็ อ่าสำหรับที่พี่ทดสอบมาเหมือนเจ้า ตัว boost damage นะครับตัว boost damage ตัวนี้จะไม่นับเป็น ดี พี ซี นะครับหรือว่า damage per click เนาะก็ยังงงๆเหมือนกันแล้วก็ damage มันจะ bug ๆไงก็ไม่รู้นะครับเหมือนเขายังทำมาให้มันไม่สมดุลนะเนาะ อันนี้นะครับอ่ะเปิดกล่องแค่นี้ออกได้เลยอันนี้ก็สำหรับใครที่ขี้เกียจฟาร์มจริงๆนะครับเห็นไหมมันก็จะได้ของอ่าเศษ shard เนี่ยเราจะได้ประมาณ ห้าถึงหก กันตลอดนะถ้าเราลงใน medium หรือว่า easy นะครับแล้วก็เราจะมีโอกาสได้ skin mythic แบบนี้นะครับหรือว่าของสวมใส่ระดับ mythic เนาะตัวนี้นะครับนี่เลยประมาณนี้แต่ส่วนมากเนี่ยตรงนี้มันจะสุ่ม drop ตามด่านนะครับไม่แน่ใจว่าตอนนี้ปรับยังไงแล้วแต่ว่าพี่ได้เจ้าเซนิสึในด่านเนี้ยในด่านนาเมกหนึ่งรอบนะครับหนึ่งอันเนาะแล้วก็ได้โกคูในด่านท้ายหนึ่งอันตอนนี้ก็น่าจะปรับอาจจะเฉพาะด่านแล้วนั่นเองนะครับน่าจะตอนนี้น่าจะปรับแล้วนะครับเพราะว่าเหมือนก่อนหน้านี้มันจะ drop ทุกด่านเลยนะครับอ่าถ้าเราลงมันอยู่ที่ระดับที่เราลงเนาะนะตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับใครที่ยังลง hard ไม่ไหวสำหรับการฟาร์ม raid พี่จะแนะนำให้เราเปิดแค่กล่องแรกนะครับก็คือถ้าเป็นนาเมกก็เปิดแค่กล่องด้านซ้ายมือแล้วก็ออกได้เลยนะครับไม่ต้องไปถึงเจ้าบอสตัวสุดท้ายหรือว่าเป็นกล่องสุดท้ายเนาะเพราะว่ามันเสียเวลานะครับมันเสียเวลาจริงๆนะครับถ้าใครจะเปิดไปถึงตรงนั้นพี่แนะนำให้เรามาฟาร์มเปิดกล่องแรกก็พอนะครับเห็นไหม นี่เลยอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับการฟาร์ม raid นั่นเองเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับใครที่จะทำทีมแบบพี่แนะนำให้หาทีมมาลง hard ให้ไหวนะครับ ขอแค่ลงไหวก็โอเคแล้วนะครับ แต่ว่าจริงๆของนี้พี่ไม่ได้ลง hard พี่ลงแค่ medium ไม่ก็ easy เท่านั้น มันก็จะเร็วกว่านี้นะครับ จบรอบหนึ่งมันแค่ไม่กี่วิเองนะสำหรับพี่ที่พี่ลงนะครับ จบรอบหนึ่งมันไม่กี่วิ แต่ว่า part ที่แนะนำให้ใช้เนี่ยจะเป็นพวก Ashmate Black Hole Teleport แล้วก็ Fast นะครับสำหรับตัวแบกเนาะอ่ะใครจะทำตัวแบกสองตัวก็ได้นะครับทำตัวแบกสองตัวก็ดีเนาะแล้ว game pass เผื่อใครถามนะครับว่าเอ๊ะพี่ซื้ออะไรดี พี่จะมีทั้งหมดสาม game pass ที่ยังไม่ซื้อก็คืออ่า Fast Open นะครับ Auto Attack แล้วก็เป็น drop คูณสองนั่นเองนะครับอ่าสาม part นี้เนาะสำคัญมากๆเนาะส่วน Auto Click เนี่ยยังไงเดี๋ยวเราไปลงหอยังไงเราก็ซื้อได้อยู่แล้ว แต่ว่าไอ้สาม part เมื่อกี้เนี่ยเราควรซื้อก่อนนะครับ มันจะทำให้เราเล่นง่ายแบบโคตรง่ายมากขึ้นนั่นเองนะครับนี่เลยประมาณนี้ แล้วก็สำหรับไอ้ part drop ไอ้ไม่ใช่ part drop สิอ่าที่มัน drop ของเฉพาะด่าน hard มันเพิ่งปรับวันนี้เลยนะครับ วันที่พี่ลงคลิปด้วยนะครับเอาจริงพี่ถ่ายคลิปดองไว้เยอะแล้ว แต่ว่าต้องทำใหม่หมดเลย เนื่องจากว่ามันปรับสมดุลใหม่เนาะก็ไม่เข้าใจว่าปรับทำไมนะครับ <laughs> โอเคเนาะประมาณนี้เห็นไหม shard ที่เราได้จากกล่องตรงนี้มันจะไม่ขยับเท่าไหร่นะครับ แต่ shard ที่เราได้จากการตีมอนเนี่ยมันจะเพิ่มตามคูณ drop ที่เรามีนะครับ น่าจะตามนั้นเนาะโอเคประมาณนี้นะสำหรับการฟาร์ม shard หลังจากที่เราทำได้แล้วนะครับ เจาะรูอะไรเสร็จแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับมาทำ talent ด้วยนะครับ ตรงไอ้ตรงต้นไม้ตัวนี้นะครับ นอกจากที่เราจะต้อง rework แล้วจะต้องมาทำ talent ด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นทีม drop นะครับ ถ้าเป็นตัว drop ที่เอาไว้แบบคูณ drop คูณ luck พวกนี้ไม่ต้องทำก็ได้ แต่จริงๆพี่ก็แนะนำไม่ทำเหมือนกันนะ แล้วก็ตัวแบกในทีมควรจะมีสักสองตัวนะครับสองตัวที่แบบเก่งๆ damage ตึงๆนะครับ damage ตึงๆที่จะพอตีบอสตายเอ่อตีมอนตายเร็วๆเนาะโอเคประมาณนี้นะครับ ส่วน part สำหรับสายที่อยากสบายแบบในอนาคตยาวๆนะครับ ที่พี่แนะนำเลยนะครับ จะมีอยู่ สาม part หลักๆนะครับสาม part หลักๆ ที่อาจจะหายากนิดนึงก็คือเจ้า Black Hole ตัวนี้นะครับอ่า Black Hole ตัวนี้หนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นเจ้าไอ้ตัวนี้นะครับไอ้หมวกตัวเนี้ยพี่ขี้เกียจอ่านชื่อเดี๋ยวอ่านไม่ถูกจะโดนวงกิจสอนเอานะครับนี่เลยอ่ะ Black Hole นะครับ แล้วก็ไอ้หมวกตัวนี้แล้วก็จะเป็นเจ้า Thief นั่นเองนะครับ ส่วนใครที่ดวงไม่ถึงก็คือ Collector สาม กับ Lucky สาม ก็ได้นะครับโอเคเนาะสำหรับ Thief นะครับจะบวก damage สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็บวก drop ด้วยนะครับ น่าจะคูณ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ ตอนนี้มันคูณ ศูนย์จุดห้า มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ มันเหมือนจะโดน nerf มานิดหน่อยเพราะว่าตอนที่พี่ลองใช้คูณ drop มันเยอะกว่านี้นะครับ ที่ใช้ Thief เนาะแต่ตอนนี้โดนปรับแล้วนะฮะ <laughs> โอเคประมาณนี้ อ่ะแล้วก็เจ้าหมวกตัวนี้นะครับ จะคูณเงินกับคูณ luck นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นใครได้ สองพัน นี้ก็คือโอเคแล้วนะครับ ใครได้หมวกกับเจ้า part โจรก็คือพอได้เลยนะครับ ส่วน Ashmate กับ Giant ถ้าใครได้ในตัวด่านท้ายก็เก็บไว้ก็ได้นะครับ ใครจะทำทีม drop ที่ไม่ใช่ด่านแรกก็ได้เหมือนกันนะ เพราะว่าตอนนี้ raid มันจะต้องลง hard แล้วนะครับ raid hard ของ ด่านท้ายก็น่าจะไม่ยากมากนะครับ มันก็น่าจะยากพอๆกับนาเมกเนาะแต่ข้อเสียก็คือมันช้านะครับนาเมกมันเดินแค่แป๊บๆหนึ่งก็ถึงกล่องแรกแล้วนะครับทำไมพี่ถึงให้ฟาร์มแค่กล่องแรกเพราะว่าถ้าเราไปถึงกล่องสุดท้ายเนี่ยมันจะตีบอสใหญ่แล้วก็มันเสียเวลามากๆนะครับสำหรับการที่จะไปตีบอสใหญ่เนาะอ่านี่นะครับตอนนี้เหมือนด่านท้ายอาจจะน่าฟาร์มมากกว่าด่านแรกแล้วนะครับสำหรับคนที่อยากจะทำทีมจริงก่อนเลยพี่จะแนะนำให้เราไปสุ่มด่านแรกเพราะว่าโกคูมันออกง่ายสุดนะครับแล้วก็ rate มันลงง่ายสุดแต่ตอนนี้มันลง medium ไม่ได้แล้วนี่นะครับก็ลองคิดเอาดูว่าเราจะทำยังไงนะครับต่อจากนี้พี่ก็คงไปสุ่มด่านท้ายเหมือนเดิมไม่น่าจะกลับไปโลกแรกแล้วเพราะว่าโกคูพี่ได้ drop กับ luck มาแล้วนะครับสำหรับสอง part นี้ดียังไงนะครับถ้ามันคู่กันนะครับก็คือเราจะไม่ต้องเปลี่ยนทีมเยอะนะครับก็คือออกมาสุ่มตัวแล้วก็ปล่อยตีบอสไว้ก็ได้นะครับแล้วก็ตอนนี้บอสตามด่านเหมือนจะ drop หินแค่ครั้งเดียวในเซิร์ฟนะครับไม่แน่ใจว่ามัน bug หรืออะไรนะครับก็งงเหมือนกันว่าเกมมันปรับอะไรมากันแน่นะครับปรับให้เราเล่นยากขึ้นหรืออะไรนะครับก็งงเหมือนกันเนาะแล้วก็เกมนี้อัปเดตอาทิตย์ละครั้งนะครับไม่มีอาทิตย์เว้นอาทิตย์แต่อัปเดตอาทิตย์ละครั้งเนาะเดี๋ยวในคอนเทนต์รอบหน้าอาจจะต้องใช้ของเยอะกว่านี้อีกนะครับนี่เลยเนาะประมาณนี้เพราะฉะนั้นเก็บเพชรกันไว้ให้ดีนะครับใครที่อยากจะเปิดอะไรเล่นก็คิดคิดดีๆนะครับเห็นไหมอันนี้นะครับ ส่วนตัวพี่รู้สึกว่าถ้าใครจะฟาร์มจริงมาลงด่านท้ายดีกว่าเลือดมอนด่านท้ายน้อยกว่าเลือดมอนระดับ hard ด่านแรกอีกนะครับนี่แล้วก็ได้หินแบบง่ายๆด้วยเนาะมาเปิดกล่องตัวนี้ก็จะได้ skin เซนอิสึถ้าสุ่มถ้าเราโชคดีนะเราก็จะได้นะครับถ้าโชคไม่ดีก็จะได้ของกากกลางๆนะครับก็จะเป็นพวกคาถาพวกเนี้ยได้มาเยอะเหลือเกินนะครับผ้าคลุมโง่ๆ โอเคประมาณนี้เนาะสำหรับการฟาร์ม shard แล้วก็การหาทีมตอนนี้จริงๆก็ใครที่มี part luck ครบก็น่าจะสุ่มด่านท้ายได้แบบไม่น่ายากแล้วนะครับแต่ว่าขนาดพี่ luck หกจุดหนึ่ง ยังได้แค่ ศูนย์จุดศูนย์หก เองเนาะถ้าใครไม่มี part luck เลยก็น่าจะ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับก็จะลำบากมากระดับหนึ่งเลยนะก็สำหรับคนที่คิดที่จะทำเซนิสึอ่าเป็นทีม drop ทีมอะไรก็แล้วแต่แต่คิดนะครับว่าเราจะเอายังไงกับมันดีนะครับแต่ตอนนี้เกมมันปรับมาใหม่ทำให้เราทำทีม drop ทำทีมรับได้ยากมากขึ้นแต่ว่าคนที่ทำรีบทำไปก่อนแล้วก็จะสบายนั่นเองนะครับอ่ะก็อย่างที่บอกเลยก็คือรีบทำนะครับรีบทำก่อนที่เกมมันปรับให้ยากกว่านี้อีกนะครับพี่ก็เลยรู้สึกว่าใครที่จะปั้นทีมตอนนี้แนะนำให้ปั้นทีม drop กับทีม luck แต่ถ้าได้ part ดีๆมาก็ให้ใช้ part นั้นไปก่อนนะครับก่อนที่จะรีเนาะคิดดีๆนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับนี้นะครับขอรับชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ดีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ
You can run, but you can't hide. You can run, but you can't hide.